สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงกันไม่จบนะครับ หลังจากที่อนิเมะแห่งปีอย่างดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2 ได้ฉายตอนแรกไป เรียกได้ว่าเป็นกระแสขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันไปแล้ว แต่ล่าสุดครับก็ได้มีกระแสใหม่เกิดขึ้นมาถึงการวิพากษ์วิจารณ์ตัวละครตัวหนึ่งในเรื่อง ที่รอบนี้ตัวละครที่กำลังโดนพูดถึงอยู่ ก็คงหนีไม่พ้นนินจาสุดเท่อย่างอุซุย เท็นเง็นที่เป็นเสาหลักเสียงและเป็นตัวเอกของภาคนี้นั่นเอง โดยเจ้าประเด็นที่กำลังร้อนแรงและเป็นที่พูดถึงอยู่ตอนนี้นะครับ เกิดขึ้นเมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องที่ตัวละครอุซุย เท็นเง็นนี้มีภรรยาหรือว่ามีเมียสุดสวยเนี่ยถึง 3 คนกันเลย ก็เรียกได้ว่าฮอตจริงๆเลยล่ะครับกับพ่อนินจาสุดเท่คนนี้ ซึ่งภรรยาทั้ง 3 ของเสาหลักเสียงอุซุย เท็นเง็นคนนี้นะฮะก็จะมีชื่อว่าฮินาซึรุ มาคิโอะและซึมะนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับข้อความที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านนี้กล่าวไว้ก็จะมีประมาณนี้ฮะ ดูเหมือนว่าดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2จะเริ่มฉายแล้ว แต่มันทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้ทุกครั้งเมื่อรู้ว่าตัวเอกอย่างอุซุย เท็นเง็นมีเมีย 3 คน อย่างไรก็ตามผู้ผลิตต้องการส่งเสริมการเลือกปฏิบัติต่อผู้หญิงหรือไม่กันนะ ฉันอดไม่ได้ที่จะคิดว่าพวกเขาจงใจพยายามปลุกระดมกระแสสตรีนิยม เป็นการประท้วงจริงๆ ก็หลังจากที่คนคนนี้ทวีตข้อความไปประมาณนี้ ก็ได้มีคนเข้าไปทวีตตอบกลับไปเป็นจำนวนมากเลยล่ะฮะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะไปแนวพูดว่ามันก็เป็นแค่อนิเมะแหละ จะอะไรกันนักกันหนา หรือบางคนก็ตอบกลับไปว่าเจ้าของทวิตเนี่ยว่างใช่ไหมอะไรประมาณนี้ล่ะครับ แต่ถึงยังไงก็คงต้องขอเท้าความก่อนนะฮะว่าตามประวัติของอุซุย เท็นเง็นนั้นก่อนจะมาเป็นนักล่าอสูรเนี่ยครอบครัวของเขานั้นเป็นนินจามาก่อนครับ และจะด้วยความเก็บกดหรืออะไรก็ไม่ทราบได้ ที่ตอนเป็นนินจานั้นต้องคอยทำภารกิจอยู่ในเงาตลอด เลยทำให้พอมาเป็นหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ย พี่แกก็เลยจัดเต็มความติสแตก โดยจะเห็นได้ว่าในเรื่องนั้นเขาจะพูดและทำอะไรก็ต้องมีความโดดเด่นและฉูดฉาดเอาไว้ก่อน ไม่ว่าจะออกมาเป็นการแต่งตัวของตัวอุซุยเองหรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนั่นเองล่ะฮะ และอาจด้วยเพราะความสุดในการใช้ชีวิตนี้ นั่นก็ทำให้พี่แกเลือกที่จะมีเมียถึง 3 คนเลยนั่นเอง ซึ่งตัวของอุซุยนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามีความรักในตัวภรรยาทั้ง 3 ของเขามาก ถ้าจะให้จัดลำดับความสำคัญแล้วเนี่ย ชีวิตและความปลอดภัยของภรรยาทั้ง 3 คนนี้ ดูจะมากกว่าภารกิจเสียด้วยซ้ำ และสำหรับในเรื่องการมีภรรยาถึง 3 คนเนี่ย จะเรียกว่าปกติหรือไม่ อันนี้ก็ต้องดูที่บริบทของอนิเมะเรื่องนั้นๆนะฮะ โดยเรื่องดาบพิฆาตอสูรนี้ครับ จะดำเนินเรื่องราวอยู่ในยุคไทโช ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรอยต่อของยุคสมัยเก่าและสังคมอุตสาหกรรมฮะ นอกจากนี้ยังเป็นยุคสมัยที่หลักการของประชาธิปไตยกำลังเบ่งบานอย่างมาก ทำให้เหล่าผู้หญิงในยุคไทโชนี้เข้ามามีบทบาทต่างๆ มากมาย ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนี้ฮะ ไม่ว่าจะสายอาชีพไหนก็จะมีความหลากหลายไม่จำกัดเพศ แม้กระทั่งตัวของเหล่านักล่าอสูรเอง หากมีความสามารถไม่ว่าจะเพศไหน ก็สามารถขึ้นมาเป็นเสาหลักได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าจะพูดง่ายๆก็คือ การที่ภรรยาทั้ง 3 คนของอุซุยนั้น ถ้าจะหลงรักอุซุยเหมือนๆกันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเธอ ถ้าพวกเธอทั้ง 3 นั้นตกลงกันได้และยินดีกับการอยู่กันแบบ 4 คนผัวเมีย มันก็ดูจะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนั่นเองครับแหมก็ลองคิดดูนะฮะวรรณคดีไทยเราเองเนี่ยก็ใช่ย่อยซะที่ไหน และใครจะรู้ล่ะฮะ ขนาดหนุมานยังมีเมียถึง 5,000 คนเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละครับ ยังไงก็คงต้องพูดกันตามตรงว่า ประเด็นเรื่องความเป็นผู้ใหญ่เกินไปของอนิเมะเรื่องนี้ มันก็เคยมีผู้ปกครองครับออกมาแสดงความเป็นห่วงในเรื่องของเนื้อหา ที่มีการพูดถึงย่านสถานบันเทิงอย่างย่านโคมแดงนี้ จนทีมงานนั้นต้องเปลี่ยนชื่อตอนจาก Red Light District เป็น Entertainment District Arc แทนเลยนั่นเองล่ะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับประเด็นเรื่องภรรยาทั้ง 3 คนของเสาหลักเสียงสุดเท่อย่างอุซุย เท็นเง็นถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกับพวกเราเอาไว้ที่ด้านล่างกันได้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ